ครับ มาพบกับครูดามอีกครั้งนะครับใน คลิปนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ ครั้งนี้เป็นการฝึกอ่านใน ชุดที่2นะครับ ก็เดี๋ยวมา เริ่มกันเลยครับ ก็เช่นเดิมนะครับให้เด็กๆอ่านตามสะกดคำตามนะครับครูดามจะอ่านนำแล้วให้เด็กๆอ่านตามนะครับ ก็พร้อมนะครับเริ่มเลยนะครับ กออูกู งออูงูดออูดู หออูหู รออูรู ปออูปู ถออูถูฟออูฟู คออูคู ทออูทู มออูมู ชออูชู รออูรู ปออูปู รูปู ถออูถู หออูหู ถูหูดออูดู งออูงู ดูงู ถออูถู ขออาขา ถูขาดออูดู กออากา ดูกา มออามาดออูดู มาดู ปออูปู นออานา ปูนา ปอลออาปลา ทออูทู ปลาทู อีกรอบนะครับในรอบนี้ก็เด็กๆไม่ต้องสะกดนะครับ ให้อ่านตามครูนะครับพร้อมครับ เริ่มเลยครับ กู งู ดู หู รู ปู ถู ฟู
ฤดูกาล
คู
เมฆฝนที่คอยสั่งมา
ทู มู
ค่ำคืนเดือนมิถุนา
ชู
คิดถึงวันคืนผ่านมา
รูปู ถูหู
ส่องแสงมาไกล
ดูงู ถูขา
คงหวั่นไหว
ดูกา
คืนผ่านมา
มาดู ปูนา
ในจักรวาล
ปลาทู
ของฉัน
อีกรอบนะครับ ในรอบนี้นะครับ คุณครูจะไม่อ่านนำนะครับ ให้เด็กๆอ่านเอง โดยครูจะเป็นคนชี้นะครับ พร้อมนะครับ เริ่ม
ภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ งดงามไพ ลิน
ครับก็ครบแล้วนะครับสำหรับ การฝึกอ่านในชุดที่2ก็ฝากเด็กๆนะครับกลับไปฝึกอ่าน ให้เยอะๆนะครับแล้ว ก็จะมีทักษะการอ่านใน เพิ่มมากขึ้นนะครับ ฝึกอ่านบ่อยๆแล้วก็จะชินแล้วก็จะ อ่านคล่องมากขึ้นนะครับฝากเด็กๆด้วยนะครับ ก็หวังว่า พบกันอีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับในคลิปที่3สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ